ถึงเวียงจันทร์แล้วจ้า แต่ละคนเฮาอยู่ไส ว้า เป็นเพลียบัดโอ้ย โอ้ย
ไปทางใดกันไป <laughs> ยืดโนเทเลแล้วไป
เขาลงมาแล้วเขาไปไสแล้วบัดนี้
คือสามคน
เขาบ่เบิ่งบ่ของเขานะ
ใช่ไหม
โอ้ยแบตกะเบิดพี่น้องเอ้ย แบตกะเบิดเบิด จั่งใด โอ้ย มันมืดมันมืด พู้นไปถามเบิ่งรถโดยสารพู้น
แท็กซี่นะไง
สัว โอ้ยยังบ่แล้วอยู่
แท็กซี่กับเบิร์ดกับดอก
ถึงเวียงจันทน์แล้วจ้า บอกขี่สามล้อขี่โดยสารหั้นนะมันจอดเพลออยู่เห็นอยู่ กระเทยมันเอาหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เอาคุณไปเบิกข้างหน้าด้วย
หน้าปลาย บ่ชัดบ่คม แม่นหยังนี่เขตสาคร คนอุคนเอาอยู่พี่น้องเอ้ย ลงมาเอาอาหาร ตอนนี้2 ทุ่มกว่าเลย ตาก็สิหลับเพราะตา ท้องก็หิวเพราะท้อง โอ้ยตายแล้ว
แล้วถอย75วะ
จักเราอยู่มุมใดของเวียงจันทน์ตอนนี้ ยังบ่ได้รู้เรื่องรู้ราว
พอแล้วอันนี้คือ
พี่น้องป้องปาย ดิฉันมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยจ้าทุกคน
มีกระดาษว่ะ
เอาสู่ กล่องก็คือบ่ให้ความร่วมมือ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือมา เรามาถึงที่พักเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นห้องนอนของเราคืนนี้ทุกคน ว่าสิมาฮอดแต่เว็นพี่น้องเอ้ย ว่าสิมารีวิวให้เบิ่งคักๆว่า
มาหอดกะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำก่อน
ป่าไปเกือบ4 ทุ่ม
เกือบ4 ทุ่ม พี่น้องห้องน้ำก็เป็นแบบชักโครกเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำอุ่นพร้อม กรุณาอย่าถิ่มผ้าอนามัยลงโถส้วม โอเค ฉันได้ใช้ผ้าอนามัยค่ะ ห้องกะใหญ่ หรูหราหมาเห่าพี่น้อง อีหยังอันนี้นะ
คนหนูกับสบู่
สบู่
แต่ว่าแปรงสีฟันยาสีฟันอยู่ตอนนี้
ป้าต้องมีกระจกอีกพี่น้องเอ๋ย ที่มาของคำว่า นำการส่องกระจก นี่ไง ทุกคน อย่ามาว่าเหม็น
กินข้าวก็แซ่บไปยังกินอิ่มเลยเนาะ
พี่น้อง
มามามา
มาดึกดื่นเที่ยงคืนแบบว่าพากันหิวข้าว
นั่งนี่ ซื้อ
อ๋อ
สาวจ่อยเป็นไงบ้างคะ
สบายดีพี่น้องกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
เวียงจันทร์ครั้งแรก
นำกันเด้อค่ะ
สบายดีเด้อขออนุญาตเวลาทานาง
สบายดีพี่น้อง
งดดราม่าเด้อ
ลุยแล้วนะ กระดาษทิชชู่เอามาหน่อยโหด
คอยมีกระดาษเปียกอยู่หอ
ของเขาก็ให้
อยากกินตำมะฮุ่งเด้
เขาเอาให้อยู่กล่องหนึ่งคือกัน
มาเลย
อัน โอ้ยบ้านจะตุ้งกันนะเลย เดี๋ยวดิ
สิยับออกไปทางปุ่นก็บ่ยับเนาะ
ถุงนี้
ทงหนัง มาซื้อเอาเถอะ
นี่ก็ได้นี่บ้านก็ได้นี่
ก็นั่นแล้วแหละตอนนี้ก็เอาไปพุ่น
กินข้าวแบบรัวๆพี่น้องเอ้ย
กินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ไม่ซอก แต่จริงข้างกลางเวนแต่บ่หัวหาอานเป็นยังตามสั่งแหละข้างหน้าย่างไปเอาเขาข้างหลังข้างหน้ามีย่าง
มือสาวเนาะเฮ้ย
เออ อาหารตามสั่งมีเบิร์ด
ตอนนั่งรถมาน่ะบ่ปานใดบ่มาใกล้เพราะว่าบ่ตึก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 มันจึงออก
อืม
มันวนไปวน
เราก็ว่า
เนาะ
มา
มาเวียนน้ำจองแถวนี่
โอ้
นั่งรถมาเบิ่มือบ่เว้นผัดบ่เป็นหยัง นั่งนี่ก็อ้าวอยากออกแล้ววะจ้ะ
มาไกลปานนี้พี่น้องก็กินตับหุ่งคือเก่า
เนาะ
ตัวแรกตัวแรกเมื่อวานน่ะ
โอ้ย
บ่หูซิมเบอร์สองอันลูก
มีหวานมีหวานบ่
มันหวานคือกันเบิด
เฮาบ่บอกสถานที่ดอกพี่น้องเอ้ยว่าอยู่ไสบ่ว่า
แต่น้ำซุปเดียวก็พอ เนาะ
อายุเขาแม่นบ่เทนอยู่เขาน้องแจพุ่น เออ
มันเห็นหน้าต่างข้างล่างตรงนี้นะสิเดินออกไปเนาะ
เออการเลื่อนออกไปได้
นู่น
ลูกไม่จ่อย
เอาโทรศัพท์
เพราะมันเรื่องยากแล้วเนี่ย
ยกค่ะ
นอกจากจะปิด
เออมันยังพูดตัวนี้นะกันมา
พอมันรบกวนเขาได้นี่
พี่ยังมา คุณแม่ดาวยังมา
พี่น้องกินข้าวเด้อจ้า
โอ้ยมันหอมพี่แบบบริเวณดอกอยากลงมันก็ลงมา เขาบ่ไหลเมื่อดอก
เพื่อนก็ว่าบ่เป็นเนาะ
มันบ่ดัง
เราหาก็มาเหาะนี่
ขอบ่วงแหน่
มันใส่เหยียบมันสกปรก
บ่มีบ่วงซะ อันขอกล่องโฟมแหน่บ่มีกล่องโฟมซื้อกล่องโฟมอีก
ยังเอามา
เอื้อยเพิ่นบอกว่าอยู่ในนี่นะแพงว่าซั่น โอ้ยสินั่งได้สู้
ถามว่าแพงบ่มันก็ธรรมดาบ่เนาะ
บ่วงยางกับ
สาคอนไปฝั่งกูเฮ้ย
บ่วงยางกับบ่มีเลย
โอ๊ย
เฮ้ยสาคอนเสียนมาพี่ ตัวนะ
เราเปิดบอก
แล้วเขาจะขายบ่วงยาง
เมืองยังไปมันจะตก
มาซะ
พี่น้องปองปาย กินน้ำกันเด้อจ้า
มาเด็กก็เลย ซื้อมากินอยู่ห้อง แม่นแท้นั่นก็ ออกไปกินข้างนอกแล้วเข้ามาเนาะมันเลิกแล้วมัน 4 ทุ่ม
มันฝนตก
ฝนก็ตกเพราะฝน
แม่นพายุเข้ามื้อนี้พี่น้อง
ตกตลอดทางเป็นระยะระยะ
เราเลยว่า อันยามมันสิลงเดินหน้ามืออื่นว่าฝนพายุมาอีกมืออื่นนะ พายุเข้าอีกมืออื่น
ตัวได้ ตัวได้สามโดดตัวได้บ่สามโดด
จำเบิดไปไว้เนาะ
โอ้
เห็นเอาคงเดียวก็
อืม
จำสิห้องป่าผักเกษตร
อืม ส่งหวานเลย
เอาแล้วบ่ดาวก็มีอะไรซะ
เรากินอยู่พุ่นแล้วว่า
อืม
แล้วก็ซื้อกับข้าว
เขามีแจ่วบ่
ยังแล้วก็จะ
มีคนแนวสุด
อืมเขามีขู่ไปขู่มัน
อืมมันบอกว่ามีคู่แล้วกินพอ
ห้องละสองคนเพราะมันเป็นเตียง ใหญ่นะเตียงสอง เจ้าจ้อยก็นอนกับ เจดำพี่น้อง
เจ๊ดำ
มึงอย่าไปหาของกินเจะดำเด้อจ่อยกูบอกมึงไปก่อน
อากาศมันเย็น
เจ๊ดำ เปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งแน่ซั่นเพิ่นบ่เป็นพี่น้อง
แม่นบอก
มีแต่กูได้ที่อันข่มขืนมา
เปิดแอร์ให้เบิ่งแล้ว
ได้แล้วรหัสอันนั้นไวไฟน่ะได้หรือยัง
ได้แล้วเขาก็ตั้งให้
เดี๋ยว บ่ดอกเป็นหนังมันบ่แห้ง ทำเรื่องแรกมันหนาว
มันก็สั่นก็
มันเอาไปใส่เอาขึ้นเลย
มันบ่ใช่
มันใส่เอาขึ้นเนาะ
ขึ้นละ170,000พี่น้องเอ้ยมันก็พอนอนอยู่ หากเอื้อยเพราะว่ามันแพงเอื้อยจะได้เงินกับแม่เขาแล้วเนาะ
แค่คิดมากนะแบบ
ธรรมดา
โหลดน้ำเที่ยวล้านหา กดเอาเบอร์แล้วบ่ต้องโทรไปหามันดอก มันเวิร์กเวิร์กเกินจริง นี่สิหาใหม่ มื้ออื่นออกตอนเที่ยง
พักผ่อนก็
นี่นะ พักผ่อนซะก่อนแล้วแบกกระเป๋าออกมา
แม่นบอก
ไปหาห้องซะก่อนอยู่ทางธาตุหลวง
ห้องพักบ่ได้อึดดอก
อืม
หลาย
บอกเลยซึ่งรู้นาของมีตู้เย็นนะ
อืม
ร้านทรายว่าอุ้ยปางเสียดายเด้ว่าจ้ะบ่าวตา เสียดายเด้ว่าจ้ะ ทำนายังบ่แล้ว
บ่หวานบ่แม่ บ่หวาน
ข้างหน้ามีอาหารตามสั่ง แล้วค่อยมาแล้ว 3 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว
ยังมันเจ็บ
แล้วก็มีมันมีผับ
มันเจ๋งมั้งเนาะ
อยู่ในโรงแรม
นางนี่นะเคยมาพักแล้วพี่น้อง
ตอนที่ช่วงที่มาเฮ็ดMOU
มาเห็ดอัน
ทำงานอยู่ไทยอะ
มาเห็ดบ้านกับแฟนนาง
ตั้งแต่มัน4 ปีแล้วอะ แต่ข้างหน้าก็มีคาราโอเกะตอนนั้นนะ
อืม เพิ่นเลยขึ้นไปฝากกับแฟนเพิ่นอยู่สั่นเทิงพู้น แฟนเก่าเพิ่นวันดีคืนดีเขาถิ่มหัวเพิ่นพี่น้อง สมน้ำหน้ามันแน่
บอก40
อ้าว มึงมาฝากกับไผซะเฮ้ย หึ อีจอยนอนมันเต็มที่แล้วจอยตื่นสวยๆมื้ออื่นนะ ตื่นแล้วก็ไปต่อ
กินมาสุดทางโหดโพเนาะ ไก่ก็บ่เหลือ
ปานนั้นยังบ่อิ่ม
แต่สี่ลูกสี่พัน โอ้โห
อยู่ฟังครับ ความพูดมา มันแซ่บดีนะ
เอ้ยมินน่ะมันสั่งเฮาอะสุดเนาะอัน สุดคุ้มแม่ติ้ง
อืม
อยู่ในห้องตัวเองนะตอนขึ้นรถนะ
อืม
ว่าจะเปิดกล่องแล้วก็ เตรียมของเมื่อให้แม่
อีจอย มึงอย่าไปเอาเจดำทำเมียได้มื้อแรกเนี่ยอย่ามึง อย่านะเว้ย มึง
จอยว่ากูไม่สนขนาดไม่สนมึงยังจะกินเรา <laughs> มึงจะกินแม่กูเหรอ
แม่ซอนกับน้องเมยบ่ได้มาคันแม่นแม่ซอนกับน้องเมยมา อย่าได้ฮุบเอาน้องเมยอยู่เนาะสูว่าแล้วกันเนาะ อือ อันนี้โหลดนะเรียนรอขนาด
คือสินอนแองแรงแองแรงแองแรง
เฮาเองก็ยังเมาพี่น้องเอ้ย
ขนาดมาตั้งแต่ เราออกจากงาน7 โมงเนาะ
อืม เฮามา
มาขึ้นรถแล้วก็
หาจาก6 โมงเช้า
พวกนี้มันอยู่น้ำยานะพวกนี้นะ
มาขึ้นรถนั้น เก้า ออกเก้ามาฮอดจนว่า
จน9 โมง
2 ทุ่ม เพื่อมาพี่ก็3 ทุ่ม
ลุกไป
ได้กินได้ยังกลางคืนน่ะก็ได้
โอ้สาวเอื้อยนี่ เปิดห้องนอนกับผัวโหลดมันมาไก่มาเอาอานะมึงนี่มึงเด้อ
ให้มันพักผ่อนบ่รบกวนมัน ให้มันได้กันซะ
พูดแต่กระบะเป็นเนาะเขายังมีอนาคตอยู่ <laughs> เล็กน้อยเนาะผัวนางนะ
อีจานางวะ
บอก มันอาจจะมาจบชีวิตแบบนี้
ปล่อยเขาไปเถอะ
เนาะ โอ้ยเขาอาจจะมีอนาคตที่ดีก็ได้
ปล่อยเขาไปเถอะเอื้อยบอก
ค่ะ
มาเลย
ตายยากเปิดเข้ามาค่ะ
นะ
เปิดเข้ามา
ครับ
ผู้ใด
อาบ
แล้วยัง
สามีก็เนี่ยอาบน้ำอยู่
ไม่
กำลังนินทามันอยู่
บอกปึ้มมาปัง ไปแล้ว
ปิดประตูไงอีจ้อย
เขาเปิดก่อน
มาขอสามี
สามีมันอาบน้ำมันจะมาขอที่นี่เนาะ
บอก
อ่า
อาบน้ำ
นะให้บอกเขามันสองทงเขาซื้อทงนึงบอกเขา
โหดโพเขา
ปกติ
จำก็มากินกับอาคุณอานี่แหละ
ง่วงนอนในบาดนี้พี่น้องเอ้ย5 ทุ่ม ยังบ่ได้นอนอยู่หาก็กินข้าวแล้ว ก็สิอยู่เวียงจันทน์อยู่สักประมาณ3 มื้อวะความคิด แล้วก็สิไปหลวงพระบางต่อว่าซั้นคันสิไหว เนาะเพลียเหลือเกินง่วงนอนง่วงนอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่ดูจบคลิปเด้อ บ๊ายบาย